สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่นิยายกลืนดาว ทางช่องขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Transformer และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนทุกๆช่องทางมากๆครับ โปรดรับฟังนิยายตอนต่อไป ตอนที่ 85 รูหนอน ในขณะที่เครื่องตรวจจับค้นหาอันตรายที่ซ่อนอยู่อย่างรวดเร็ว หลัวเฟิงยืนนิ่งโดยไม่เคลื่อนไหว ฉันมีสองทางเลือกหลัวเฟิงคิดอย่างแรกฉันสามารถสำรวจสถานที่ที่ไม่รู้จักนี้และหาทางออก อย่างที่สองผ่าน God Country Transport ฉันถูกส่งกลับไปยังอาณาเขตของเผ่าพันธุ์มนุษย์ จากนั้นไปที่เกาะบวายเนีย จากนั้นกลับไปที่ใน Remoteness Space ใหม่อีกครั้ง ดวงตาคมดุจใบมีดหลัวเฟิงตรวจสอบสภาพแวดล้อมของเขาที่นี่เงียบสงบนอกจากต้นไม้ที่สวยงามแล้วก็ไม่มีสิ่งมีชีวิตอื่นอีก ฉันทำได้ถ้าฉันระวังตามการบันทึกสรุปของแอนสตราวก็อตสคูลสำหรับทายาทสถานที่แห่งนี้ไม่ได้ถูกระบุว่าเป็นอันตราย ฉันไม่อยากเสียเวลาด้วยการออกจากเกาะบวายเนียอีกครั้งเมื่อถึงตอนนั้นฉันเกรงว่าฉันจะต้องผ่านพื้นที่ว่างเปล่านั้นอีกครั้งแล้วถ้าฉันถูกส่งมาที่นี่อีกเป็นครั้งที่สองละ ในไม่ช้าข้อมูลมากมายก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอบนแขนเสื้อของหลัวเฟิง หลัวเฟิงก้มศีรษะลงเพื่อดู ทุกอย่างดูปกติ หลัวเฟิงกล่าวเขาจ้องมองเล็กน้อย งั้นฉันจะลองดู หลัวเฟิงเลือกทิศทางและบินข้ามท้องฟ้า พอบรูหนอนตามธรรมชาติแล้ว เครื่องตรวจจับแจ้งเตือนหลัวเฟิงทันที รูหนอนธรรมชาติ หลัวเฟิงกล่าว เขากำลังบินเป็นลำแสงแต่เขาก็ช้าลงทันทีเขาดูแผนที่ที่แสดงบนเครื่องตรวจจับเพื่อตรวจสอบตำแหน่งและรีบไปที่รูหนอน หลังจากบินเป็นระยะทางหลายสิบล้านไมล์ หลัวเฟิงก็มาถึงภูเขาเขาจ้องมองไปยังพื้นที่ที่บิดเบี้ยวเล็กน้อยข้างหน้าเขา หลุมหนอนที่นี่มีอยู่ทั่วไปในจักรวาลแต่ละแห่งเชื่อมสองแห่งเข้าด้วยกันซึ่งบางครั้งก็ทอดยาวไปไกล หากมีใครก้าวเข้าไปในรูหนอนพวกมันก็จะปรากฏขึ้นอีกครั้งที่ปลายฝั่งตรงข้ามทันที การพอบรูหนอนในห้วงอวกาศเป็นเรื่องปกติ แต่การพอบรูหนอนในพื้นที่ลับนั้นไม่ใช่เรื่องปกติ รูหนอนนี้จะจบลงอยู่ที่ไหน หลัวเฟิงสงสัย เขาพิจารณาแล้วก็เกิดความคิดขึ้น กระแสลมสีดำทะยานขึ้นและควบแน่นเป็นชายกล้าม ร่างกายของตระกูลโมชา ของหลัวเฟิง แม้ว่าร่างของโมชานี้จะถูกทำลาย ฉันสามารถสร้างร่างใหม่ได้และส่งเขามาที่นี่ผ่านทาง God Country Transport เนื่องจากหลัวเฟิงเป็นผู้รวบรวมโทเค็นธาตุวิญญาณของเขาจึงสามารถสัมผัสตัวเขาได้อย่างง่ายดายด้วยพลังจิต ร่างของโมชาเขาก็บินเข้าไปในรูหนอน ทันทีที่ร่างของโมชาเข้าไปในรูหนอนเขาก็มาถึงที่อื่นทันที อะไร ร่างของโมชาพูดพร้อมกับมองไปยังแอ่งน้ำขนาดใหญ่ที่อยู่ข้างหน้าเขา ในบรรดาแอ่งน้ำนั้นมีทะเลสาบที่มีความกว้างกว่า 6,000 ไมล์เหนือทะเลสาบมียอดเขารูปกรวยลอยอยู่สูงกว่า 600 ไมล์ ทะเลสาบและยอดเขาที่ลอยอยู่ ร่างกายของโมชาเขารู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยที่พบว่าเขาสามารถสัมผัสตำแหน่งของร่างมนุษย์ได้อย่างง่ายดายจากที่นี่ไม่ถึง 6,000 ล้านไมล์ ระยะห่างระหว่างพวกเขานั้นสั้นมากจนร่างกายของโมชาสามารถเคลื่อนย้าย teleport ได้ หลัวเฟิงยังคงบินต่อไปเขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ที่ปลายอีกด้านของรูหนอนแล้ว แต่เขาไม่ได้รีบออกไป ครู่ต่อมาเครื่องตรวจจับแจ้งเตือนเขาว่าพบรูหนอนธรรมชาติอีกอันแล้ว อีกอัน หลัวเฟิงตกใจ เขาบินไปยังตำแหน่งที่ระบุโดยเครื่องตรวจจับ รูหนอนนี้อยู่ในแม่น้ำหลัวเฟิงไม่กล้าเข้าไปในลำธารโดยประมาท แต่เขาเรียกร่างโมชาของเขากลับมาและปล่อยให้ร่างโมชาลอง ร่างของโมชาลงไปในแม่น้ำ ไม่มีอะไรพิเศษเกี่ยวกับน้ำนอกจากความหนาแน่นสูง ร่างของโมชายืนยันอย่างรวดเร็ว หลัวเฟิงได้รวบรวมน้ำในแม่น้ำแวฉันจะศึกษามันหลังจากออกจากที่นี่ เขาบอกตัวเอง ร่างโมชาของเขาเข้าไปในรูหนอนในแม่น้ำต่อไป ปลายอีกด้านของรูหนอนก็อยู่ใต้น้ำเช่นกัน ร่างของโมชาตกตะลึงเมื่อเขาเดินขึ้นไปยังผิวน้ำและมองไปรอบๆ พระเจ้า ยอดเขารูปกรวยลอยอยู่เหนือทะเลสาบอันกว้างใหญ่ ซึ่งบรรจุอยู่ภายในแอ่งคล้ายปล่องภูเขาไฟ รูหนอนอันแรกสิ้นสุดลงที่ริมทะเลสาบ ร่างของโมชากล่าว ในขณะที่ตัวที่สองสิ้นสุดในทะเลสาบ รูหนอนทั้งสองนำไปสู่ที่เดียวกัน หลัวเฟิงสับสนกับการค้นพบ หลัวเฟิงยังคงเดินหน้าต่อไปและในไม่ช้าก็พบรูหนอนที่สามคราวนี้ร่างของโมชาลอดผ่านรูหนอนและพบว่ามันนำไปสู่อีกฝั่งของทะเลสาบ ขณะที่หลัวเฟิงพูดต่อรูหนอนอีกอันปรากฏขึ้นซึ่งนำไปสู่พื้นผิวของทะเลสาบ9รูหนอนถูกค้นพบในที่สุดหลัวเฟิงก็หยุดบินเขาเคลื่อนย้ายตัวเองไปที่ริมทะเลสาบ แหลกเขาพูดขณะยืนอยู่ข้างทะเลสาบ เขาได้สำรวจยอดเขาลอยรูปกรวยที่อยู่ข้างหน้าเขา หลุมหนอนทั้ง9นำไปสู่ที่นี่ บางทีนี่อาจเป็นสิ่งที่ทำให้สถานที่อันตรายอาจมีความพิเศษ พอบรูหนอน 10,081 รูเครื่องตรวจจับแจ้งเตือน หลัวเฟิงมองลงมาที่หน้าจอบนแขนเสื้อของเขาด้วยตาเบิกกว้าง อะไร หน้าจอแสดงตำแหน่งของรูหนอนสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกหนาวสั่นก็คือมีรูหนอน 10,081 ตัวที่ดูเหมือนรังผึ้งขนาดยักษ์ที่ปกคลุมยอดรูปทรงกรวยทั้งหมด พวกเขาสร้างรูปแบบที่คล้ายกับแกนชีวิต แผ่กระจายไปพร้อมกับการแกะสลักกฎที่ซับซ้อนซึ่งเป็นตัวแทนของกฎอวกาศ สถานที่ที่มีเอกลักษณ์ หลัวเฟิงกล่าว ยิ่งมีความเป็นไปได้ที่จะมีสมบัติเกิดขึ้น และในทางกลับกันสถานที่ที่มีสมบัติก็อันตรายตามมา หลัวเฟิงมองไปที่ยอดรูปกรวยเขารู้สึกว่าน่าสงสัยที่สุดแต่เขาไม่สามารถเข้าไปเองได้จะเกิดอะไรขึ้นหากรูปแบบชีวิตที่อันตราย อาจมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ในยอดเขา ร่างโมชาของเขาบินไปที่รูหนอนในอากาศทันที หลังจากเข้าไปในรูหนอนแล้วร่างของเขาก็มาถึงอีกด้านหนึ่งอย่างรวดเร็ว เป็นทะเลทรายอันเงียบสงบห่างจากทะเลสาบประมาณ 19,000 ล้านไมล์ ร่างของเขากลับไปที่ทะเลสาบและเข้าไปในรูหนอนอีกครั้ง ขณะที่ร่างกายของเขาสำรวจรูหนอนอย่างรวดเร็ว หลัวเฟิงก็ค่อยๆคุ้นเคยกับสถานการณ์ในสถานที่ลึกลับแห่งนี้มากขึ้น รูหนอนเหล่านี้นำไปสู่สถานที่มากมายภายในสถานที่แปลกๆแห่งนี้ที่ไกลที่สุดอยู่ห่างจากที่นี่ประมาณ 75,000 ล้านไมล์สิ่งที่ทำให้หลัวเฟิงตกใจมากที่สุดก็คือใน3พื้นที่ เขาพบเกราะที่แตกหักและอาวุธที่แตกหักแต่ไม่มีสมบัติ ทายาทมีสถานะพิเศษ เขากล่าวพร้อมถือเกราะที่แตกหัก พวกมันมีแนวโน้มที่จะครอบครองสมบัติไปแล้ว ชิ้นส่วนเกราะที่พังและไร้ค่าเหล่านี้บ่งบอกว่าสิ่งมีชีวิตบางรูปแบบ อาจเป็นทายาทเคยมาที่นี่อย่างไรก็ตามไม่มีสมบัติล้ำค่าแม้แต่ชิ้นเดียว แม้แต่แหวนโลกก็ถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง ผู้รอดชีวิตหรือชาวพื้นเมืองของสถานที่ลึกลับนี้ ได้เอาสมบัติไปข้าสงสัยว่าทายาทหลายคนเคยมาที่นี่ ถ้าเป็นเช่นนั้นข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่นี้คงจะมีมากขึ้น ถ้าผู้รอดชีวิตมีอยู่จริงทำไมไม่ส่งไปเกี่ยวกับสถานที่ลึกลับแห่งนี้ หลัวเฟิงพิจารณาเรื่องนี้ หลัวเฟิงวาปอกลับอย่างเร่งรีบผ่านรูหนอนอวกาศเขาถอยกลับไปยังตำแหน่งที่อยู่ห่างออกไปกว่า 6,000 ล้านไมล์ ร่างมนุษย์ของฉันควรอยู่ห่างจากสิ่งนี้ เขากล่าวสรุปฉันจะส่งร่างของโมชาไปสำรวจสถานที่ ร่างของโมชาบินไปยังยอดรูปทรงกรวยที่ลอยอยู่ในอากาศและสังเกตมัน ตามเครื่องตรวจจับมีถ้ำ 10,081 แห่งกระจายอยู่หนาแน่นบนภูเขาเนื่องจากถ้ำทุกแห่งมีความสูงเพียง 10 หรือ 12 ฟุต ร่างของเขาบินอยู่ภายในถ้ำแห่งหนึ่ง ไม่มีอะไรนอกจากก้อนหิน เขากล่าวขณะที่ร่างของเขาคว้าหินก้อนหนึ่งผนังถ้ำก็เต็มไปด้วยแสงสีเงินร่างกายของเขารู้สึกเหมือนมีกองกำลังที่น่าเกรงขามโจมตีเขาอย่างรุนแรงจนร่างกายของเขาแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย จากนั้นในขณะที่กระแสลมสีดำไหลเวียน ร่างกายของเขาก็ฟื้นคืน ร่างกายของเขาตะลึงงันมองไปที่ผนังที่ดูเหมือนปกติ หินทุกก้อนเป็นส่วนประกอบสำคัญของกำแพง มันเหมือนกับว่ากำแพงมีชีวิตพลังงานสุดยอด ฉันสงสัยว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเทพแห่งดินของฉันมาหยิบหินขึ้นมา ร่างกายของเขาก้าวไปข้างหน้าอย่างระมัดระวัง ถ้ำเงียบสงบและระลอกคลื่นของอวกาศที่นี่รู้สึกค่อนข้างผิดปกติ ไม่มีต้นไม้ให้เห็นแค่ผนังที่ว่างเปล่าภายในถ้ำ หลังจากเดินมาหลายร้อยไมล์ในที่สุดร่างของเขาก็มาถึงตรงกลางของยอดเขารูปกรวย ตรงกลางเป็นสระที่แบ่งออกเป็นสระเล็กๆ5สระ สีของน้ำในสระแต่ละแห่งแตกต่างกัน และทุกสระสร้างรัศมีที่ทรงพลังแต่มีเอกลักษณ์เฉพาะ เช่นรัศมีของเปลวไฟและรัศมีที่แหลมคมราวกับสีทอง เหนือสระห้าสีมีรอยแตกเชิงพื้นที่จำนวนมากที่ปรากฏขึ้นและหายไปซ้ำแล้วซ้ำเล่า ที่ล้อมรอบอยู่ภายในรอยแตกเชิงพื้นที่ ซึ่งจัดเรียงเป็นรังผึ้งขนาดมหึมาสวยงาม เป็นผลึกรูปลูกโลกที่ลอยอยู่ในอากาศ มีพื้นผิวที่ถูกตัด 1081 แห่งบางส่วนดูเหมือนจะไหลเหมือนน้ำ ในขณะที่บางแห่งกระโดดขึ้นราวกับเปลวไฟโปร่งใสกำลังเติบโตเหมือนต้นไม้ สมบัติ ร่างของโมชากล่าวจ้องไปที่คริสตัลรูปลูกโลกอย่างตั้งใจ แต่อันตรายอยู่ที่ไหน แม้แต่คนโง่ก็สามารถบอกได้ว่าคริสตัลที่ผิดปกตินี้เป็นสมบัติ และสระห้าสีที่อยู่ข้างใต้นั้นก็ไม่ธรรมดา แต่ร่างกายของโมชาไม่กล้าเข้าใกล้คริสตัลเป็นที่ชัดเจนว่าสถานที่ลึกลับแห่งนี้ไม่เสถียร คริสตัลรูปลูกโลกได้สร้างรอยแตกจำนวนมากในพื้นที่ และหากพลังงานของมันระเบิดมันจะทำลายร่างของเขาในทันที ตามความเข้าใจของหลัวเฟิงเกี่ยวกับพื้นที่ลับ นอกเหนือจากอันตรายของสมบัติแล้ว มักจะมีอันตรายตามมาร่างของเขาสังเกตสนามห้าสีลูกโลกคริสตัลสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบรอบตัวเขา ทั้งหมดดูเหมือนจะมีชีวิต